กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านครับผมครับกราบสวัสดี พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผมครับคลิปนี้ 10 หน่วยบน 8 งวดรวดนะครับผมเด่นบน เด่น 10 หน่วยบน 8 งวดรวด ครับผม สูตรนี้ไม่ใช่สูตรใหม่นะครับ สูตรนี้ใช้มานานแล้วนะครับ สูตรนี้เมื่อก่อนเป็นเด่นบนนะครับเด่นบน คือเข้าทั้ง110หน่วยบนนะครับ861แล้วเขาก็หลุดไป2งวดนะครับ แล้วก็มาเดินต่ออีกนะครับ261คือเขาเดินมา12 13งวดนะครับ แล้วเขาหลุดไป2งวดนะครับ แล้วก็ มาเดินต่อนะครับเดิน1 2 3 4 5 6 7 8งวดรวดนะครับ หลังจากหลุดไป2งวดนะครับ ก็เดินต่อ1 2 3 4 5 6 7 8งวดรวดนะครับ8งวดรวด งวดนี้มา2หลัก งวดนี้มา2หลัก งวดนี้มา2หลักนะครับ61นี่มี3งวดแล้วนะครับ ตั้งแต่861มา261 761ครับผม เขาเดินต่อ นะครับหลุดไป2งวดแล้วก็มาเดินต่อ1 2 3 4 5 6 7 8งวดรวดนะครับ มาได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับแต่ คลิปนี้เราเน้น10หน่วยนะครับ ก็ เข้าหลักหน่วยเข้าหลักสิบหลักสิบ หลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วยหลักหน่วย หลักสิบ นะฮะ แล้วงวดนี้ สูตรนะครับสูตร สูตร เราใช้ หลักแสนบวก4คงที่ นะฮะ ได้เท่าไหร่ก็บวก2บวก1นะครับ หลักแสนงวดนี้ ก็เลข0ครับ งวดที่ผ่านมาก็เลข0ก็คงได้เลขตัวเดิมนะครับ หลักแสนก็คือเลข0 0บวก4นะครับ0บวก4เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6นะครับ4บวก2เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7นะครับ งวดนี้ คำนวณได้ตัวเดิมครับ4 6 7นะครับ เราก็มา รอลุ้นครับทีนี้ ว่าสูตรเขาจะเดินต่อไหมนะครับเนาะ10 หน่วยบน8งวดรวดนะครับ อย่างงวดนี้ก็มา2หลักนะครับ ก็มา2หลักมาที่หลักร้อยด้วยนะครับ งวดนี้ก็มาที่หลักร้อยอีกนะครับ งวดนี้ก็เข้าที่หลักร้อยอีกนะครับ แต่ก็เข้าเนี่ยฮะเราเน้น10หน่วยบนนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับที่ติดตามกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมครับผมครับ ที่สำคัญอย่างยิ่งก็ขอกราบ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ ก็ขอฝากช่องนะครับผมครับช่อง สัญญานักแสวงโชคครับผมครับฝากไว้อีกสักช่องหนึ่งนะครับเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับ ซึ่งตัวเลขของผมกะพอไปพอมาอยู่นะครับเนาะเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้มีการ แจ้งเตือน ในคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ กับขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ ขอฝากคำเตือนนะครับคือทุกคลิปต้องมีคำเตือนครับผม คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องเองด้วยนะครับผมครับ ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่ การคำนวณตัวเลขตามสูตร เป็นเพียงแค่การคาดเดาคาดคะเนเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถการันตีได้ว่าเขาจะมาหรือไม่มาสูตรจะเดินต่อไหมอันนี้ก็ ไม่สามารถทราบได้นะครับเนาะแต่เขาก็เดินมาแล้ว8งวดรวดนะครับครับผม ก็จะทยอยลงเด่นบนนะครับ ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ